ตอนนี้ที่ตุรกีก็ได้เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วไม่ว่าอากาศจะร้อนหรือว่าจะหนาวไม่ได้ทำให้บานาน่าตื่นเช้าขึ้นได้เลยสายเหมือนเดิมหน้าหนาวยิ่งหนักกว่าเดิมอีกพอตื่นมาก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แต่ ก็ ตื่น หน้า อีก
ขอเปิดม่านรับแสงแป๊บหนึ่ง
เฮ้อ
อากาศหน้าหนาวนี่มันสดชื่นดีจริงๆจะทำอะไรร้อนๆกินจังเลยอ่ะงั้นวันนี้บานาน่าก็จะมาทำเมนูแซลมอนต้มซีอิ๊วเศษส่วนแซลมอนที่เหลือจากเมนูที่กล้วยทำเมื่อคลิปที่แล้วใครได้ดูนะโอเคมาเริ่มเตรียมเครื่องเตรียมของเพื่อทำเมนูแซลมอนต้มซีอิ๊วสดร้อนๆกันได้เลยเริ่มจากเอาหม้อต้มออกมาจากชั้นเตรียมเอาไว้ก่อนอื่นก็จะเอาไข่ไปต้มรอเอาไว้ก่อนเพราะว่ากล้วยอยากจะใส่ไข่ด้วยค่ะจากนั้นก็เอาน้ำใส่หม้ออีกใบต้มรอเอาไว้ให้เดือดได้ขั้นตอนต่อไปก็มาล้างผักที่จะใช้ทำเครื่องให้สะอาดผักที่กล้วยจะใช้ก็จะมีขิงหอมแดงแครอทกระเทียมรากผักชีแล้วก็ต้นหอมแล้วก็หั่นผักทุกอย่างให้เรียบร้อยพักเอาไว้ก่อนก็คือเห็ดหอมแห้งที่กล้วยจะเอามาใส่ด้วยใส่แห้งๆแบบนี้ก็ไม่ได้เอามาแช่กับน้ำอุ่นเพื่อทำความสะอาดก่อนแล้วก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปด้วยใส่แป้งข้าวโพดลงไปใช้ช้อนคนๆๆให้เข้ากันนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าโอ้ยน้ำหกออกหมดแล้วจากนั้นก็ทิ้งไว้3นาทีแค่นี้ก็ล้างสิ่งสกปรกแล้วก็ทำให้เห็ดหอมอ่อนไวขึ้นได้ต้องแช่เป็นชั่วโมงเลยจากสีน้ำก็รู้ละเทน้ำทิ้งก็ล้างเห็ดหอมด้วยน้ำเปล่าหลายๆน้ำเห็ดหอมสะอาดที่สุดล้างน้ำจนใสแบบนี้ก็คือใช้ได้ละ
เหมาะ งั้น นี้ จาก ถ้า โอ เริ่ม แต่ก่อนกล้วย ก่อน ค่ะ ไป ขั้น โดย หอม ราก หอม นี่ก็ แต่จะ ต้อง แล้วก็ แล้วก็ จาก โอ จาก ที ไม่ ดู เท แล้ว ให้ ล้าง โอเค
เตรียมเครื่องทุกอย่างที่จะใช้ทำแซลมอนต้มซีอิ๊วเรียบร้อยตอนนี้ก็มาเริ่มลงมือทำได้เลยผักใส่ลงไปในหม้อก่อนตามด้วยอบเชย
ตอน เอาผัก ตาม โป๊ย
กักแล้วก็ใส่ผงอบเชยเข้าไปด้วยแล้วก็ใส่เศษซากแซลมอนลงไปในหม้อได้เลยก็ใส่เห็ดหอมตามลงไปต้นหอมที่เป็นก้านแข็งๆสีขาวใส่ลงไปตอนนี้เลยดีกว่าต้มไปสักพักฟองก็จะเริ่มออกมาแล้วพยายามตักฟองออกเรื่อยๆให้น้ำซุปใสๆเอาไว้ก่อนก็จะดีมากจากนั้นก็มาเริ่มปรุงรสด้วยเกลือซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วดำใส่เยอะๆตามด้วยมิรินที่จะขาดไม่ได้พริกไทยดำแบบเม็ดใส่ลงไปเยอะๆเลยก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวไปสักพักจนเครื่องปรุงละลายเข้ากันจากนั้นก็ใส่ไข่ปลาแซลมอนลงไปได้ไข่ต้มใส่ลงไปตอนนี้ด้วยเหมือนกันเนี้ยก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนปิดฝาหม้อเอาไว้ใช้เวลาประมาณ
เสร็จ แล้ว เอา พอ ฟอง ให้ ทำ จาก ซอส ซี ตาม พริก บด แล้ว ต้ม จาก เอา ที่ แล้วก็ ใช้
45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ พอต้มเสร็จแล้วแซลมอนต้มซีอิ๊วจะกลายเป็นพะโล้แซลมอนงงมากค่ะ
จาก ก็จะ งง
<laughs> แต่ขั้นตอนต่อไปคนก็จะงงเข้าไปอีกเพราะบานาน่าจะมาต้มมาม่า
ทุก เพราะ เอ้ย
จะมาทำต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินเส้นใส่ลงไปในหม้อได้เลยจากนั้นก็ตักพะโล้แซลมอนตามลงไปในหม้อทั้งเนื้อทั้งน้ำให้เต็มหม้อไปเลยก็เอาเครื่องปรุงมาใส่ลงไปด้วยเส้นสุกแล้วมาเริ่มปรุงรสด้วยพริกป่นเลมอนลงไปก็ใส่น้ำเลมอนสำเร็จรูปลงไปด้วยให้เข้ากันชิมรสดูแซ่บแล้วก็คือใช้ได้เรียบร้อยเตี๋ยวพะโล้แซลมอนเส้นบะหมี่กลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไรงงมากนะ
เอา จาก ตัก แล้ว พอ ก็ บีบ แล้ว คน ชิม เรียบ ก๋วย มัน
และแล้วแซลมอนต้มซีอิ๊วก็กลายเป็นบะหมี่พะโล้แซลมอน <laughs> ทุกคน <laughs> คือกล้วยทำกินบ่อยแล้วนะทุกคนอันเนี้ยคือมันได้มันชอบมากกล้วยชอบมาก แต่กล้วยเพิ่งจะมาแชร์สูตรวันนี้